มื้อนี้มาเลาะเบิ่งคนเลี้ยงควาย ฝนก็สิตก โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงมาคือสิแม่นไล่ควายเข้าคอก โอ้ เพิ่นซ่าเนี่ยดื้อเว้ย <laughs> ได้เวลาอวยเมือแล้วบ่อัด
ค่ำแล้ว
อ๋อ ค่ำแล้ว อวยเข้าเมือ
ค่ำแล้ว ฝนตกพร้อม
ฝนก็สิตก เพราะฝนพุ่น ฟ้าแหล่ฟ้าดำมาแล้ว เอา ธรรมชาติ ฝนก็สิตกเพราะฝน 5 โมง 6 โมง สิอวยไล่ควาย อวยไปเข้าคอกว่าซั่น หาหม่องหลับหม่องนอนเล่นกับคน ถึงเวลาก็ออกมาหาอยู่หากิน โอ้ ป่าอ้อยสวนมันของเขาเจ้า ย่างก็เบิ่งทางหน้ามันก่อน เบิ่งแต่ทางหลังหลาย มันก็ฟ้าวเพราะมัน มืดเข้ามามันก็ฟ้าวเพราะควาย ควายก็ฟ้าวเข้าย่างคือกัน เป็นไดบัด พุ่น ตะเว็นก็สิตกดิน เห็นบ่พุ่น อวยเมือตัวบัด ฮะ ใส่น้อยใส่ล่ะ ไปพากันเมือบัด ไปพากันเมือ ต้องแหย่กันเฮ็ดหยัง ค่อยออก โอ้ ค่อยไป แหย่กันออกเฮ็ดหยังเลย กูล่ะ ค่ำมาฟ้าว ย้านฝนตกว่าซั่น เออ ควายก็ย้านฝนตกนำคือกันบาดนี้ ค่ำมา เอ้า ฟ้าวอวยเมือบาดนี้ ไป ได้เวลาเข้าบ้านแล้ว เป็นลมเป็นฝนมา พู้น กำลังเป็นลมเป็นฝนมา ป๊าด สวนมัน ไปแล้ว ย่านฝนตกห้ำก่อน ฟ้าวไปอาดหลาดเลย เบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไปแล้วครับ ฝนก็ตกห้ำก่อนคือกัน แล่นไปก่อน ยามปลาบ่ถืก มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ ชีวิตของคนอยู่แพ ก็มัดขึ้นไว้ มัดขาขึ้นไว้ ยามปลาถืก ก็จั่งค่อยเอาสะดุ้งมาลง หากินลำบาก สมัยคุมื้อ ยามนั้นก็ขึ้นมาอยู่เทิงโคก เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ ตามวิถีชีวิตของคนอีสาน ชาวแพ การทำมาหากิน อากาศบริสุทธิ์ สบาย อยู่กับธรรมชาติ เฮ็ดอิหยังเนาะเนี่ย ยามปลาบ่ถืกอยู่จั่งซี้ติเด่น
อยู่จั่งซี้แหละ
<laughs> อยู่จั่งซี้แหล้วแล้ววะ
ตึกพอได้อยู่ได้กินไปซั่นแหละ มันบ่พอสิได้ซื้อได้ขาย
โอ้ ตึกพอได้อยู่ได้กิน ยามมันบ่มีเนาะ
มันบ่มีเด้
เออ ปลาในน้ำตาเหลียวบ่เห็น
เพิ่นห้าม ยามเพิ่นห้ามบ่ลักตึกพอได้กินไปซั่นละ
เออ ยามเพิ่นห้ามก็เซาตึก ลองสิเลาะไปนี่ว่าสิพ้อ ว่าการทำมาหากินแต่ละคนบ่คือกันนะครับ แพลำนี้มีคนอยู่บ่น้อ หรือมันปลาบ่ถืก เขาเจ้าหนีขึ้นเทิงโคกเบิดแล้วบ่เนี่ย เลาะไปตามลำน้ำไปนี่ละว่าสิไปพ้อหยังแหน่ มื้อนี้ได้มาเลาะโคกเลาะป่าเลาะลงน้ำ น้ำพันศาสตร์ ลำน้ำตัวนี้ก็ลงเปล่าพุ้นละ เลาะมานี่ มาเห็นคนสิดเบ็ดบ่นี่ คันเบ็ด จักได้บ่ได้ ถามได้บ่นอน
หอตะมาครับ หอตะลงเหยื่อครับ
ฮะ
หอตะมาฮอดครับ
หอตะมาฮอด
ครับ
<laughs> โอ้ การทำมาหากินของคนเนาะ อันนี้สิดเบ็ดครับ วิธีสิดเบ็ด <laughs> จักได้บ่ได้ นอนเบิ่งอยู่ซั่นนี่แหละว่าติ
ครับ
เออ เอา การทำมาหากิน แต่ละคนบ่คือกัน อุ้ย มันคือบ่อนอยู่ใกล้เบ็ดแต่มันคือบ่กินบัดนี้ ปลาอิหยังเหรอ
ปลาสวายครับ แต่ว่าเบ็ดก็ตีข้ามไปฝั่งพุ้น
โอ้ ปลาสวายมันบ่กินเบ็ด กินเบ็ดติ
กินครับ แต่ว่ามันหัก
เออ ปูน โอ้ ใช้เวลาโดนตัวนี้เนาะ เอา นักซิดเบ็ดต้องมีความอดทน ซั่วมันสิเข้ามาได้ พู้นล่ะ โอ้ นี่ บ่อนของบุ้มอยู่นี่ มันบดแล้วบัด ขี้ฟ้าบังตะเว็น เย็นจักหน่อย นอนเฝ้าจั่งซี้ล่ะวะติ
ครับ
ยามมันถืกมันเป็นจั่งใด มันเลี้ยงเลี้ยงโลดบ่
ครับ
<laughs> โอ้ หากินลำบากอยู่ตัว ซิดเบ็ด ตัวสิ
ลำบากอยู่เลยครับ เริ่มแต่มาก็ลงทุนเมียก็ คาบละ 200 300 นะ
โอ้ ใส่ลงทุนคือกันแล้ววะติ
ครับ ลงทุนตลอดซิดเบ็ดนี่
โอ้
นับตั้งแต่กัวหมากเบ็ด ทุกอย่าง
ยังมานอนถ่า ส่วนมันสิถืก ส่วนสิกินให้เนาะ
ครับ ใจมักซื่อ
ๆ โอ้ ใจมัก เออ คืออยู่ คันว่าซุมตีเบ็ดนี่ใจมักจั่งค่อยมาตีเบ็ดได้ว่าซั่น ใช้เวลานอนเฝ้านะว่า ครับ เบิ่งบรรยากาศ สะดุ้งใหญ่ไทแพ การทำมาหากิน เลี้ยงชีพของคนอีสาน สินอนอยู่กับนี่ จอบดึงสะดุ้ง แต่มื้อนี้ทางประมงเพิ่นห้าม ก็เลยได้มาเลาะเบิ่ง ตึกบ่ได้ หน้าปลาวางไข่ มันดึงได้ก็บ่ถืก เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ วิถีชีวิตของคนทำมาหากินอยู่แพ อยู่ยกยอ หาปูหาปลาตามธรรมชาติ พออยู่ได้กินเลี้ยงชีพแต่ละคน แต่ละท้องถิ่นการทำมาหากินก็บ่คือกัน บางคนก็หากินนำน้ำ บางคนก็หาทำมาหากินนำโคก อันนี้เป็นวิถีชีวิต หากินนำน้ำ เป็นว่าชาวแพ ตึกสะดุ้งใหญ่ แต่บ่ยามนี้คือสิแม่นเขานอน ง่อมๆ มาอยู่หั่น เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งนำลำน้ำพันชาติ เลาะมานี่ก็มาเห็นแพ คนบ่อยู่ ปลาบ่ถืก <laughs> ปลาบ่ถืกเพิ่นก็มัดขาสะดุ้งขึ้นไว้ มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติ ของพี่น้อง อยู่นำแพลำน้ำ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่ล่ะ จะเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวสิย่างเลาะไปทางพุ้น แล้วสิพ้อหยังแหน่ เดี๋ยวตามไปดูครับ เอาครับ มื้อนี้มาเลาะลำน้ำพันชาติครับ มาเบิ่งวิถีชาวบ้านเขาเจ้าทำมาหากิน ลำน้ำพันชาติตัวนี้จะลงไปหาเขื่อนลำปาว อันนี้อยู่เขตตำบลสำราญ อำเภอสามชัย เป็นวิถีชีวิตมาตั้งแต่โดนแล้ว <laughs> เพิ่นสิพากัน พาลูกพาหลานกันทำมาหากิน ครับ อยู่แพ ตึกสะดุ้งหาปูหาปลา กินแบบ อยู่กินแบบธรรมชาติ อันนี้ยกยอใหญ่ ตอนนี้บ่มีปลา เพิ่นก็มัดไว้ พู้นละ รอฝนตกฟ้าลง น้ำแดงนะครับ ปลาแล่นพู้นละ เพิ่นยังสิได้หาปลาอีกชนิดหนึ่ง หน้าน้ำแดง ฝนตกใหม่แท้ๆ ก็ชาวประมงเพิ่นก็ห้ามนะ ห้ามบ่ให้ยกยอ เพิ่นก็ปลดขาไว้ บ่ให้ยก เพิ่นก็เซายกนะครับ จนกว่าชาวประมงอนุมัติว่าให้ตึกได้ ชาวบ้านจั่งตึกได้ครับ อันนี้เป็นระเบียบ กฎระเบียบของชาวประมง ตอนนี้ดึงสะดุ้งขึ้นไว้ก่อน น้ำกำลังไหล แม่นดึงก็ดึงบ่ได้ ขาสะดุ้งมันก็สิหักพะนะ <laughs> ตอนนี้ก็พัก นี่แบบพามาเบิ่งธรรมชาติการเป็นอยู่ของคนหากินนำสะดุ้งนำแพ อากาศก็ดี อากาศก็บริสุทธิ์พร้อม บ่มีเสียงรบกวนพร้อม โอ้ น้ำกำลังยุ่ยลงมาตัวน่ะ เห็นไหลๆ ลองๆ ลองๆ อยู่นี่ แต่โผล่ขี้เงี่ย เห็นบรรยากาศวิวธรรมชาติสวยงาม ก็เลยถ่ายให้สู่พี่น้องเบิ่ง บางท่านบางคนก็สิบ่เคยเห็น ยกยอ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะ บ่เฮ็ดหยังข้อยแต่ละมื้อ เลาะหาถ่าย ไปเห็นหยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเลยเอิ้นว่าบ่าวเฒ่าขาเลาะ <laughs> ห่าลางเทื่อก็เลาะไปดูนำวัดนำวา หาทำบุญ หาอุปัฏฐากครูบาอาจารย์ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่เวลาสิได้เลาะ มื้อนี้เลาะมาเบิ่งลำน้ำอยู่พันชาติ ธรรมชาติก่อน ทางเส้นนี้ว่าเส้นนั้น โอ้ เสียงนกอิหยัง แจ๊ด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 อยู่ โอ้ เดี๋ยวสิมาพามาเบิ่งฝั่งนี้แป๊บหนึ่ง โอ้ อยู่นี่แฮงหลายบาดนี้ สะดุ้งไง บางหามันคาคดคางอ โอ้ บรรยากาศหม่องนี้แหม เอ้า นกอีหยังบัดนี้ พุ้นล่ะ โอ้ ธรรมชาติสมบูรณ์ โอ้ ต้นผักอีกุ่มตัวนี้ อีกุ่มอีกำ ผักอีกุ่มนี่เป็นสมุนไพรคือกัน ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิเอาไป ยอดอ่อนมันไปเฮ็ดคั้นส้มกินเป็นผักพะนะ เอา พาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติหม่องนี้ก่อน สมุนไพรก็หลายๆ บ่ทันได้เว้าสู่ฟังดอก เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศซะก่อน โอ้ มัดขาสะดุ้งขึ้นไว้ คือมันปลาบ่มี ให้มันเพิ่นห้ามบ่จัก เพิ่นมีเวลาให้ตึก มีเวลาห้ามอยู่ หน้าน้ำแดงให้ปลาวางไข่ ชาวประมงเพิ่นก็ห้ามไว้ ให้มันออกแม่แพร่ลูกให้ประชากรคนไทยได้กินทั่วถึงกันนั่นแหละครับ เพิ่นก็เลยห้าม ห้ามอยู่ประมาณ ลางเทื่อก็ 7 มื้อปล่อย 7 มื้อพักนะครับ ลางเทื่อก็ 5 มื้อ แล้วแต่เพิ่นสิอนุญาตให้ เอา สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชาวแพไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ไปแล้วครับ บาดนี้ก็สิไปหาเบิ่งงัวเบิ่งควายก่อนครับ